สวัสดีครับ ผมในนามของ kamikazegmbp นะฮะร้านขายของแต่งแท้รถเบนซ์นะครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่จะนำเสนอสินค้าเป็นสินค้าตัวใหม่นะฮะใหม่ล่าสุดเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว ไฟส่องพื้นตรงประตูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับรถโมเดลNew A Class W177 CLA 117 GLA 246แล้วก็พวก GLE GLS นะฮะประมาณนี้นะครับ ยังไงคุณที่สนใจ ชิ้นงานแท้นะครับ มาชมตรงนี้ได้เลยครับ นี่นะครับ ตัวชิ้นงานแท้ตัวนี้เนี่ย มีข้อดีที่ต่างจากชิ้นงานที่ขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ตรงที่ว่า เวลาเปิดประตูน้ำมันไม่เข้าไปโดนแผ่นฟิล์มทำให้แผ่นฟิล์มเองเนี่ย มันละลายแล้วมองไม่เห็นตัวโลโก้นะครับ อย่างที่ ผมเห็นลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยฮะวิ่งมาเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าของเดิมที่เขาติดตั้งไปเนี่ยมันติดแล้วน้ำมันเข้าได้ครับ แล้วก็ทำให้ตัวแผ่นฟิล์มที่มันเป็นโลโก้ Mercedes-Benz เองเนี่ยมันลางหายไปนะฮะแล้วบางอันก็ใช้งานไม่ได้ช็อตนะฮะแล้วอย่างของตัวของเบนซ์เองเนี่ยฮะตัวนี้มีตัวคล้ายๆกับซิงค์ทำความร้อนข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยก็น่าจะประมาณ 50,000 ชั่วโมงตามมาตรฐานทั่วไปของ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้มีความสวยงามมากนะฮะแต่ก็ต้องเรียนว่ามันมีเฉพาะ ตา Mercedes-Benz อย่างเดียวนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับจะมีแค่ Mercedes-Benz อย่างเดียว แต่ถ้าเป็นรุ่นโฉมที่แล้วรุ่นเก่าไม่ว่าจะเป็น 213 พวกนั้นนะฮะ 166 อย่างเงี้ยมันจะมีตัว Apple T a f a n t b a r ด้วยนะครับ แต่อย่างของตัวรุ่นใหม่เนี่ย มันทำมาเฉพาะตาม Mercedes-Benz เขาเรียกอะไร Mercedes-Benz Projector Star นะฮะเขาทำมาเฉพาะตาโลโก้ Benz แล้วเขามีแบบเดียวด้วยนะฮะ ที่ผมเห็นทั้งหมดในสารระบบของ Benz เองเนี่ยก็จะมีรุ่นย่อยออกไปเป็น 222 นะฮะ แล้วก็จะมีรุ่นย่อยออกไปเป็น217 257 นะฮะ แล้วก็มีรุ่นย่อยออกไปเป็นพวก 213 205 253 นะประมาณนั้นนะฮะที่มันมีจำหน่าย แล้วก็จะมีเฉพาะรุ่น25 213 205เท่านั้นเองนะฮะที่มีเป็นตัว Apple T Alpha Bar นะฮะก็คือของเบนซ์เองสรุปง่ายๆครับ มีแค่ตัว ตา Mercedes-Benz กับตัว Alpha Bar แค่ 2 แบบไม่มีหลากหลายมากกว่านั้นนะฮะข้อดีของในตัว Projector Star Genuine Part ของ Mercedes คืออายุการใช้งานยืนยาวไม่ลอกนะฮะไม่ลอกแล้วก็ไม่ร้อนมากนะฮะเนื่องจากมีซิงค์ระบายความร้อน ตัวนี้ผลิตใน Made in Germany ฮะโอ้โหเป็นตัวนี้เป็นชิ้นของรุ่นเก่าเนี่ยผลิตในฮังการีนะฮะแต่ตัวนี้มันผลิตในเยอรมนีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณที่สนใจนะฮะ อยากสร้าง ความสวยงามนะฮะมี decorate หรือ gadget ต่างๆ ติดตั้งในรถของ Mercedes-Benz นะฮะที่สนใจเป็น part ของแต่งแท้ตรงรุ่นนะฮะติดต่อมาที่เราได้เลยครับ เรามีชุด โปรเจคเตอร์ Mercedes-Benz Projector Star เนี่ย ครบในรถเบนซ์ทุกๆ รุ่นเลยนะครับ โอเค วันนี้ขอขอบพระคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะฮะ ขอบพระคุณ ในนามของ kamikazegmbp ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม